Hello everyone. Welcome to English Online Teaching Grade 4. My name is จิรประภามุมอ่อน สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 คุณครูชื่อจิรประภามุมอ่อนค่ะ How to say dates in English. นักเรียนเคยคิดและสงสัยมาก่อนไหมคะ ว่าวันที่ในภาษาอังกฤษเขาพูดอย่างไร เอ๊ พูดว่ายังไงนะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันค่ะ นักเรียนพอจะเดาออกแล้วใช่ไหมคะ ว่าบทนี้เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับอะไร ใช่แล้วค่ะ เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับ dates หรือวันที่ aims แปลว่าจุดประสงค์นะคะ จุดประสงค์ของบทนี้ นักเรียนสามารถออกเสียงคำศัพท์ และบอกความหมายคำศัพท์ของวันที่ได้ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียน Teacher มีแบบทดสอบก่อนเรียนมาให้นักเรียนลองทำดูค่ะ นั่นก็คือ P-test คำสั่งให้นักเรียนจับคู่วันที่และคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้สัมพันธ์กันค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก นักเรียนสามารถทำได้ไหมคะ Teacher จะให้นักเรียนลองทำดูค่ะ Teacher ให้เวลา 5 นาทีในการทำแบบฝึกหัดนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน เดี๋ยวเราจะมาเช็ค answer กันนะคะ Check the answers. ข้อที่ 1 วันที่ 22 ตอบข้อไหนคะ ข้อ B ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อที่ 2 13 วันที่ 13 ตอบข้อ E วันที่ 5 ตอบข้อ A วันที่ 10 ตอบข้อ C วันที่ 1 หรือ first ตอบข้อ G วันที่ 15 15 หรือตอบข้อ J แล้ววันที่ 27 ล่ะคะ ภาษาอังกฤษว่าไงเอ่ย Yes 27 ตอบข้อ I วันที่ 19 อะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ตอบข้อ H แล้ววันที่ 3 ล่ะ วันที่ 3 ตอบอะไรนะ Yes third third ตอบข้อ D ข้อสุดท้ายวันที่ 30 ใครตอบได้คะ ใช่แล้วค่ะ ตอบข้อ F ค่ะสำหรับนักเรียนคนไหนที่ทำ pre-test แล้วได้คะแนนน้อย ไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยววันนี้ teacher จะมาสอนให้รู้เองค่ะ ว่า dates หรือวันที่ การบอกวันที่เป็นภาษาอังกฤษมันต้องบอกอย่างไร ไปเรียนกันเลยค่ะ สำหรับวันที่ในภาษาอังกฤษจะใช้เป็นลำดับไม่ใช่ตัวเลขนะคะ เช่น วันที่ 1 เราจะใช้คำว่า first นักเรียนออกเสียงตาม teacher ด้วยนะคะ first ลำดับที่ 1 หรือวันที่ 1 second วันที่ 2 third วันที่ 3 fourth วันที่ 4 fifth วันที่ 5 นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ ตัวสีแดงๆ คำว่า first วันที่ 1 หรือลำดับที่ 1 จะห้อยด้วย st เสมอ เพราะว่าคำว่า first ลงท้ายด้วย st เพราะฉะนั้นวันที่ 1 หรือลำดับที่ 1 ก็ต้องห้อยด้วย st อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ลำดับที่ 2 หรือหมายเลข 2 ก็เหมือนกันคำว่า second ซึ่งแปลว่าลำดับที่ 2 หรือวันที่ 2 ลงท้ายด้วย nd นักเรียนก็ต้องห้อยด้วย nd เสมอค่ะ ลำดับที่ 3 ก็เหมือนกันคำว่า third ลงท้ายด้วย rd เพราะฉะนั้นวันที่ 3 ก็เลยต้องห้อยด้วย rd อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ส่วนวันที่ 4 หรือลำดับที่ 4 คำว่า fourth ลงท้ายด้วย th เพราะฉะนั้นก็ต้องห้อยด้วย th เหมือนกันค่ะ ลำดับที่ 5 ก็เหมือนกับลำดับที่ 4 เลยค่ะ นั่นก็คือลงท้ายด้วย th เพราะฉะนั้นลำดับที่ 5 ก็ต้องห้อยข้างบนด้วย th เหมือนกันค่ะ six วันที่ 6 seven วันที่ 7 eight วันที่ 8 nine วันที่ 9 ten วันที่ 10 11 วันที่ 11 12 วันที่ 12 13 วันที่ 13 14 วันที่ 14 15 วันที่ 15 16th วันที่ 16 17th วันที่ 17 18th วันที่ 18 19th วันที่ 19 20th 20 21st วันที่ 21 หรือลำดับที่ 21 นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะคำว่า 21st คำว่า first ลงท้ายด้วย st เพราะฉะนั้นวันที่ 21 ก็เลยต้องห้อยด้วย st อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ Next 22nd วันที่ 22 คำว่า 22nd ลงท้ายด้วย nd เพราะฉะนั้นวันที่ 22 เลยต้องห้อยด้วย nd ค่ะ Next 23rd วันที่ 23 ลงท้ายด้วย rd เพราะฉะนั้นต้องห้อยด้วย rd ค่ะ นักเรียนเห็น 3 คำนี้ไหมคะ 3 คำนี้จะแตกต่างจากเพื่อนตรงที่ถ้าเป็น 21 22 23 ก็จะมีคำลงท้ายที่แตกต่างจากเพื่อน ส่วน 24 25 26 27 28 29 จะลงท้ายด้วย th เหมือนกันทุกตัวเลย นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ต่อไป 24th วันที่ 24 Repeat after me 24th. Next 25th วันที่ 25 25th. Very good. 26 26 27 27 28 28 29 29 30th 30 31st 31. Okay, next technique for the remembers หรือเทคนิคการจำ ข้อที่ 1 คำที่ลงท้ายด้วย 1 one จะเปลี่ยนเป็น first 2 หรือ two จะเปลี่ยนเป็น second 3 หรือ three จะเปลี่ยนเป็น third ใช่ค่ะ ตัวอย่างอย่างที่นักเรียนเห็นในกรอบสีฟ้าๆเลยค่ะ วันที่ 1 ก็จะเป็น first วันที่ 2 ก็จะเป็น second วันที่ 3 third วันที่ 21 21st วันที่ 22 22nd วันที่ 23 23rd และวันที่ 31 ก็จะเป็น 31st เหมือนเดิม นักเรียนพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เทคนิคการจำข้อที่ 2 คำที่ลงท้ายด้วย 5 5 จะเปลี่ยนเป็น fifth 25 ก็จะเปลี่ยนจาก 25 เป็น 25th นักเรียนดูในกรอบสีเหลืองๆเลยค่ะ คำที่ลงท้ายด้วย five หรือ 5 จะเปลี่ยนจาก five เป็น fifth อย่างเช่นตัวอย่างในกรอบสีชมพูเลยค่ะ วันที่ 5 ก็จะเป็น fifth ลงท้ายด้วย th อย่าลืมห้อยด้วย th ด้วยนะคะ 25 ก็จะเป็น 25th ก็อย่าลืมห้อยด้วย th เหมือนกันนะคะ และเทคนิคการจำข้อสุดท้าย ข้อที่ 3 นั่นก็คือ วันที่ที่เป็นหลักสิบที่ลงท้ายด้วย ty เช่น 20 20 จะเปลี่ยนเป็น twentieth 30 30 จะเปลี่ยนเป็น 30th นักเรียนสังเกตดูนะคะ จะเปลี่ยนจาก ty ลงท้ายด้วย th ซึ่งแตกต่างกันนะคะ For example วันที่ 20 20th ใช่ค่ะ 20th วันที่ 20 ลงท้ายด้วย th ห้อยด้วย th ด้วยนะคะ อันที่ 2 30th นั่นก็คือวันที่ 30 ลงท้ายด้วย th เหมือนกัน อย่าลืมห้อยด้วย th ด้วยนะคะ และสำหรับนักเรียนที่อยากฝึกฝนการออกเสียงคำศัพท์เกี่ยวกับวันที่ ติดตาม หรือลองคลิกเข้าไปตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยค่ะ สำหรับบทเรียนเรื่อง dates ในวันนี้ หรือเรียนเกี่ยวกับวันที่ในวันนี้ ก็ได้จบแล้วนะคะ แต่ก่อนจากกัน Teacher มี post test มาให้นักเรียนลองทำดูค่ะ นั่นก็คือแบบทดสอบหลังเรียน คำสั่งคือ ให้นักเรียนจับคู่วันที่และคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้สัมพันธ์กันค่ะ Okay, are you finished? Please check the answers. นักเรียนเสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ ตรวจคำตอบได้เลยค่ะ Alright, time's up. หมดเวลาลงไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ Teacher หวังว่านักเรียนจะเข้าใจในเนื้อหา และบทเรียนที่เราเรียนในวันนี้สำหรับคนไหนหรือนักเรียนคนไหนที่อยากศึกษาเพิ่มเติม Teacher ก็ได้แปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะสำหรับวันนี้ Teacher ต้องลาไปแล้วค่ะ Have a good day. Goodbye. See you later.